ในสมัยนั้นทุกค่ำคืนของวันคริสต์มาสอีฟหรือคืนก่อนวันคริสต์มาสเป็นวันที่เด็กทุกคนต่างเฝ้ารอคอยชายลึกลับที่จะโผล่มาในยามค่ำคืนพร้อมกับกล่องของขวัญที่เขาจะนำมาวางไว้ให้กับเด็กทุกคนคริสคือหนึ่งในเด็กผู้มีความปรารถนาที่จะได้พบกับซานต้าเช่นเดียวกับเด็กคนอื่นเขาเฝ้ารออย่างมีความหวังซึ่งในคืนนั้นขณะเขากำลังหลับก็ถูกปลุกด้วยเสียงกระดิ่งปริศนาที่ดังมาจากไหนสักแห่งเด็กชายได้รีบลุกขึ้นจากเตียงและมองออกไปนอกหน้าต่างแต่เขาก็พบเพียงความว่างเปล่าด้วยความสงสัยที่มีอยู่ไม่ใช่น้อยเขาก็รีบออกจากห้องเพื่อวิ่งตรงลงไปดูห้องนั่งเล่นที่ชั้นล่างสิ่งของทุกอย่างไม่มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงและสิ่งของยังคงถูกวางไว้เหมือนเดิมไม่มีผิดขณะเด็กชายกำลังสิ้นหวังที่จะได้พบซานต้าในค่ำคืนนี้เขาก็เห็นว่ากำลังมีใครบางคนเดินเข้ามาพร้อมกับเสียงกระดิ่งที่ดังอยู่เป็นระยะแต่ความหวังของเขาก็ต้องมลายหายไปอีกครั้งเมื่อรู้ว่านั่นเป็นแค่พ่อของเขาที่กำลังพาซาร่ากลับเข้ามาในบ้านเขาได้แอบมองดูพ่อและแม่ที่กำลังส่งน้องสาวเข้านอนซึ่งเห็นได้ว่าน้องสาวของเขาก็พร่ำพูดถึงแต่เรื่องซานต้าอยู่เหมือนกันคริสได้นำหนังสือพิมพ์และข้อมูลของซานต้าที่เขารวบรวมไว้ขึ้นมาดูนั่นทำให้รู้ว่าคริสนั้นมีความสนใจเรื่องพวกนี้มากแต่ในขณะนั้นพ่อแม่ของเขาก็เข้ามาในห้องทำให้เด็กชายต้องล้มตัวลงบนเตียงและแกล้งหลับไประหว่างนั้นพ่อและแม่ได้พูดกระซิบกันถึงเรื่องที่คริสนั้นเคยอดหลับอดนอนทั้งคืนเพื่อรอซานต้าแต่เมื่อพวกท่านเห็นว่าคริสหลับไปแล้วพ่อจึงคิดว่าตอนนี้เขาคงลืมเรื่องนั้นไปและมันคงสิ้นสุดความลึกลับที่เด็กชายพยายามค้นหาแล้วแม่ได้เข้ามาจูบเขาหนึ่งครั้งก่อนที่พวกท่านทั้งคู่จะออกไปจากห้องเมื่อเขาเห็นว่าขณะนี้เวลาล่วงเลยมาจนถึง4 ทุ่มเด็กน้อยก็พยายามข่มตาหลับแต่ในจังหวะนั้นเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นมาอีกครั้งเหมือนกำลังชักชวนให้เขาตื่นขึ้นมาเพื่อเหตุผลอะไรบางอย่างนาฬิกาในห้องเขาหยุดเดินไปอย่างน่าประหลาดก่อนที่จะพบว่าทั้งห้องสั่นราวกับเกิดแผ่นดินไหวและเสียงรถไฟแล่นผ่านพร้อมด้วยแสงไฟที่สาดส่องเข้ามาในห้องเด็กชายรีบเดินออกมาจากบ้านพลางหยิบเสื้อกันหนาวขึ้นมาห่มและพบว่ารถไฟได้ปรากฏอยู่หน้าบ้านของเขาในตอนนี้ทั้งที่หน้าบ้านเขาไม่ใช่ทางผ่านของรถไฟขบวนไหนเลยด้วยซ้ำความประหลาดใจของเด็กชายถูกแทนที่ด้วยเสียงของชายคนหนึ่งที่ตะโกนบอกให้เขาขึ้นไปบนรถไฟคริสลองเดินเข้าไปหาเขาใกล้มากขึ้นและได้พบว่าเขาคือเจ้าหน้าที่ของรถไฟขบวนนี้ชายคนนั้นได้ชักชวนเด็กน้อยให้เดินทางไปกับรถไฟซึ่งเขาได้อ้างว่าการเดินทางครั้งนี้จะพาเขาไปพบซานต้าที่ขั้วโลกเหนือเด็กชายไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่จึงได้ปฏิเสธที่จะเดินทางไปด้วยเจ้าหน้าที่คนนั้นกลับขึ้นไปบนรถไฟ และขบวนก็เริ่มแล่นไปจากที่นั่นอย่างเชื่องช้า เด็กชายเริ่มครุ่นคิดมากขึ้นเมื่อเห็นว่าโอกาสของเขาที่อาจจะได้พบซานต้ากำลังห่างหายไปทำให้ตอนนั้นเขาจึงตัดสินใจกระโดดขึ้นไปบนรถไฟ พลางมองดูตุ๊กตาหิมะที่กำลังโบกมืออำลาเขาอยู่หน้าบ้าน นี่คงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด หรือไม่ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่พลาดที่สุด ขณะกำลังครุ่นคิดอะไรไปมากกว่านั้น เจ้าหน้าที่รถไฟก็ได้โผล่มาข้างหลัง และเปิดประตูผายมือเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปด้านใน เพียงประตูตู้รถไฟที่เปิดออกมาเท่านั้น คริสก็ได้พบเด็กคนอื่นอยู่ที่นั่นอีกจำนวนมาก และเป็นตอนนั้นที่เขาได้พบกับโฮลลี่ เด็กหญิงดูเหมือนจะให้ความสนใจคริสเป็นพิเศษ แต่เขาก็พยายามที่จะทำเป็นไม่สนใจ ก่อนเด็กชายอีกคนจะโผล่มาคุยสนทนากับเขาเกี่ยวกับรถไฟขบวนนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าเด็กเนิร์ดจะมีความรู้เรื่องรถไฟมาก ถึงขนาดบอกทุกอย่างเกี่ยวกับรถไฟขบวนนี้อย่างละเอียด ส่วนโฮลี่เธอรู้แค่ว่ารถไฟขบวนนี้คือรถไฟวิเศษ ที่พาพวกเขาไปหาซานต้าที่ขั้วโลกเหนือได้ก็เพียงเท่านั้น ขณะรถไฟกำลังแล่นผ่านหน้าร้านของขวัญฮาโบไฮเมอร์ เด็กทุกคนก็ตื่นเต้นและพากันเกาะกลุ่มจับจ้องไปที่ร้านของขวัญร้านนั้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินเข้ามาและประกาศว่าเขามีความประสงค์จะขอตรวจตั๋วของพวกเขา เด็กชายกังวลเล็กน้อย เพราะเขาขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ซื้อตั๋วด้วยซ้ำแต่ความกังวลเหล่านั้นหมดไป เมื่อเขาพบตั๋วรถไฟอยู่ในกระเป๋าเสื้อตัวเอง เจ้าหน้าที่ได้รับตั๋วของเขาไปตรวจ และเด็กชายก็สังเกตว่าตั๋วนั้นถูกเจาะเป็นรูปตัวหนังสือ ซึ่งเขาก็ได้เห็นว่าตั๋วของเด็กคนอื่น ก็ถูกเจาะเป็นตัวหนังสือแบบนั้นเช่นกัน เพียงแต่มันมีตัวอักษรที่แตกต่างกันออกไป รถไฟได้หยุดลงหน้าบ้านขนาดเล็กที่ตั้งตระหง่านโดดเดี่ยวห่างไกลออกมาจากชุมชน คริสและเพื่อนของเขาได้ชะโงกหน้าออกไปมอง จึงรู้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังรับผู้โดยสารอีกคน เด็กคนนั้นแทบไม่แตกต่างจากคริส เขาได้ถอยหลังไป และดูเหมือนว่าจะปฏิเสธการขึ้นรถไฟขบวนนี้ แต่สุดท้ายเมื่อรถไฟเคลื่อนตัวออก เขาก็เปลี่ยนใจและได้วิ่งไล่ตามรถไฟมา แต่เหมือนว่ามันจะสายไปสำหรับเขาคริสได้บอกกับทุกคนว่าพวกเขาต้องหยุดรถไฟก่อน เพราะตอนนี้มีเด็กอีกคนที่ต้องการขึ้นรถไฟ เด็กเนิร์ดจึงบอกให้ใช้ระบบเบรกฉุกเฉินจนสุดท้าย พวกเขาก็หยุดรถไฟลงได้ และเด็กคนนั้นก็ได้ขึ้นมาบนรถ แต่เหมือนว่าเขานั้นไม่ชอบสมาคมกับใคร จึงเลือกที่จะไปนั่งส่วนตัวเพียงลำพัง เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาและซักถามว่าใครเป็นคนหยุดรถไฟ ซึ่งเด็กเนิร์ดตัวดีก็ได้ชี้ไปทางคริส เจ้าหน้าที่จึงเข้ามาเตือนเขาว่าไม่สมควรทำแบบนั้น เพราะเขามีกำหนดการที่เที่ยงตรง การหยุดรถไฟกระทันหันแบบนี้อาจทำให้การเดินทางช้าลงได้ แต่ความโกรธของเขาก็ได้ลดน้อยลงไป เมื่อโฮลี่อธิบายว่าที่คริสทำลงไป เพราะต้องการช่วยให้ผู้โดยสารคนใหม่ขึ้นมาบนรถได้ เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นว่าเป็นความจริง จึงไม่ถือโทษโกรธเด็กชาย เมื่อรถไฟได้ดำเนินการเดินทางต่อไป เจ้าหน้าที่และพนักงานก็ได้นำโกโก้ร้อนมาเสิร์ฟแก่เด็กทุกคน เด็กหญิงได้เก็บโกโก้ไว้ถ้วยหนึ่งเพื่อที่เธอจะนำมันไปให้กับเด็กชายที่นั่งอยู่คนเดียว คริสคิดว่าเธอไม่สมควรลุกจากที่นั่ง เพราะมันจะผิดกฎความปลอดภัยของรถไฟ เนื่องจากผู้โดยสารเด็กไม่ควรเดินข้ามตู้ขณะรถไฟกำลังวิ่ง ขณะนั้นเจ้าหน้าที่เผอิญเดินมาหาพวกเด็ก จึงทำให้เขารู้ว่าเด็กที่นั่งอยู่คนเดียวยังไม่ได้ดื่มอะไร เจ้าหน้าที่จึงประคองเด็กหญิงให้เดินข้ามตู้รถไฟ เพื่อนำโกโก้ไปให้กับเขา ตอนนั้นคริสก็พบว่าเด็กหญิงทำตั๋วรถไฟตกไว้บนที่นั่ง และพบว่าตั๋วของเธอยังไม่ได้ทำการเจาะทำให้เขารีบเดินข้ามตู้รถไฟเพื่อนำตั๋วใบนั้นไปให้กับเจ้าหน้าที่ แต่จังหวะที่เขากำลังเดินข้ามระหว่างตู้อยู่นั้น เด็กชายได้ทำตั๋วของโฮลี่หลุดมือจนมันปลิวหายไปตามสายลม ทว่าความวิเศษได้พาตั๋วนั่นปลิวกลับมาที่รถไฟอย่างน่าเหลือเชื่อ เป็นจังหวะเดียวกับเจ้าหน้าที่นึกขึ้นได้ว่าตนลืมตรวจตั๋วของเด็กหญิง โฮลี่พยายามค้นหาตั๋วของเธอ แต่ก็ไม่พบ เธอจึงคิดว่าตนเองคงทำมันหายไปแล้ว ตอนนั้นคริสก็ได้แสดงตัวว่าเป็นเขาเองที่ทำตั๋วของเธอหายไป และเขาก็ได้รับผิดชอบโดยการยื่นตั๋วของตนให้กับโฮลี่ แต่เจ้าหน้าที่ไม่รับเพราะตั๋ววิเศษใบนี้ไม่ใช่จะมอบให้ใครไปก็ได้ เมื่อรู้ว่าตั๋วของเด็กหญิงหายไปแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญเธอไปกับเขา ในตอนนั้นเด็กเนิร์ดได้กล่าวว่า เธออาจถูกโยนออกไปจากรถไฟ เพราะมันเป็นธรรมเนียมการปฏิบัติ ถึงคำพูดของเจ้าเด็กเนิร์ดจะดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ แต่มันก็ทำให้คริสเริ่มมีความกังวล เขาจึงคิดที่จะหยุดรถไฟอีกครั้ง เพื่อจอดรถและส่งโฮลี่ลงอย่างปลอดภัย แต่ขณะเขากำลังเอื้อมมือไปดึงระบบห้ามล้อฉุกเฉิน คริสก็ได้พบตั๋วของโฮลี่ซะก่อน เขาจึงนำตั๋วกลับไปให้เธอโดยวิ่งผ่านทางเชื่อมระหว่างตู้รถไฟอีกครั้งหนึ่ง เด็กชายได้ติดตามพวกเขาจนขึ้นไปบนหลังคา ที่นั่นทำให้เขาได้เจอชายปริศนาคนหนึ่งที่มีลักษณะบ้าบอ และพูดพร่ำบางเรื่องที่เด็กชายไม่ค่อยเข้าใจ แต่การพูดของชายคนนั้นเริ่มทำให้คริสรู้สึกสับสน เขาสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี่คือความจริงหรือความฝันกันแน่ หลังพูดคุยกับคริสไประยะหนึ่ง เขาก็ได้เอ่ยปากที่จะช่วยคริสตามหาโฮลี่ ซึ่งชายปริศนาก็ได้ช่วยคริสให้รอดจากอุโมงค์รถไฟที่เกือบจะกลืนกินเขา และหลังจากนั้นชายคนดังกล่าวก็หายไป ก่อนที่คริสจะได้พบกับโฮลี่ซึ่งอยู่ภายในห้องบังคับรถไฟทำให้เขาได้รู้ว่าเธอไม่ได้ถูกโยนลงรถตามที่เจ้าเด็กเนิร์ดนั่นบอก แต่เธอได้รับมอบหมายให้ควบคุมรถขณะที่พวกวิศวกรกำลังออกไปเปลี่ยนหลอดไฟ การที่เห็นโฮลี่ได้บังคับรถไฟแทนพวกวิศวกร คริสจึงมีความสงสัยว่าทำไมเธอถึงขับรถไฟได้ เด็กหญิงคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายมาก เธอจึงอธิบายให้เขารู้ถึงเครื่องมือสำหรับใช้บังคับ ในขณะเดียวกันหลังพวกวิศวกรซ่อมไฟสำเร็จแล้ว พวกเขาคนหนึ่งก็ได้สังเกตเห็นบางอย่างขวางอยู่บนรางรถไฟ จึงรีบตะโกนส่งสัญญาณให้หยุดรถไฟลงก่อน เด็กทั้งสองจึงช่วยกันหาเบรกจนกระทั่งหยุดรถไฟลงได้ทำให้พบว่าสิ่งที่กำลังขวางอยู่คือฝูงกวางจำนวนมหาศาล และนั่นคือเรื่องใหญ่ที่จะทำให้การเดินทางของพวกเขาช้าลงมาก แต่สุดท้ายพวกเขาก็รู้ว่าเสียงของวิศวกรคนหนึ่ง สามารถทำให้ฝูงกวางพวกนั้นเดินกระจายออกไปจากรางรถไฟได้ จนทำให้รถไฟกลับมาเดินทางต่อไปได้อีกครั้ง แต่ทว่าอุปสรรคการเดินทางไม่ได้สิ้นสุดเพียงเท่านั้น เมื่อรถไฟได้แล่นขึ้นมาบนผืนน้ำแข็งที่ปกคลุมไปทั่วรางรถไฟ ทำให้รถไฟยากที่จะควบคุมและเคลื่อนตัวถลายออกไปนอกเส้นทางพวกวิศวกรพยายามควบคุมรถไฟจนกระทั่งมันกลับขึ้นมาอยู่บนรางได้สำเร็จในตอนนั้นโฮลี่ก็ได้ขอบคุณที่คริสนำตั๋วกลับมาให้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะขึ้นมาและทำการตรวจตั๋วให้เธอหลังเรื่องวุ่นวายจบลงเจ้าหน้าที่ก็พาเด็กทั้งสองกลับไปที่ตู้โดยสารซึ่งระหว่างนั้นพวกเขาก็เดินผ่านตู้รถไฟที่ใช้สำหรับเก็บของเล่นเก่าเจ้าหน้าที่จึงอธิบายให้พวกเขาฟังว่ามันเป็นความคิดของซานต้าแทนที่จะนำของเล่นเก่าไปทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ก็ให้นำมันกลับมารีไซเคิลใหม่เพื่อให้เด็กคนอื่นได้ใช้เล่นต่อไปขณะพวกเขากำลังเดินออกไปจากตู้นั้นคริสก็ได้พบหุ่นขยับและพูดคุยกับเขาได้ก่อนจะพบว่าชายปริศนานั่นเองที่เป็นคนบังคับหุ่นตัวนั้นอยู่เขาได้บังคับให้หุ่นพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คริสสับสนและหวาดกลัวจนคริสต้องรีบหนีออกมาจากตู้เก็บของเล่นหลังจากนั้นคริสก็ได้ติดตามโฮลี่จนมาพบเธออยู่ที่ตู้โดยสารท้ายรถไฟและยังได้เห็นว่าเด็กชายที่ชอบอยู่คนเดียวกำลังยืนร้องเพลงอยู่ตรงระเบียงนั่นทำให้โฮลี่ได้เข้าไปร่วมร้องเพลงกับเขาเพื่อตีสนิทและทำให้เขาไม่รู้สึกเหงาโดดเดี่ยวอีกต่อไปการเดินทางของรถไฟวิเศษขบวนนี้กำลังสิ้นสุดลงแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่เดินมาหาพวกเขาและชี้ไปยังแสงสว่างที่อยู่ไม่ไกลจากที่นั่นมากซึ่งแสงสว่างพวกนั้นเปล่งประกายมาจากเมืองพำนักของซานต้าขณะรถไฟแล่นเข้าไปภายในเมืองอย่างเชื่องช้าพวกเด็กก็ได้เห็นกลุ่มเอลฟ์จำนวนมากที่กำลังทยอยเดินตรงไปยังกลางเมืองซึ่งที่นั่นจะเป็นสถานที่ที่ซานต้าจะแจกของขวัญชิ้นแรกส่วนเด็กคนไหนจะได้ของขวัญชิ้นแรกนั้นซานต้าก็จะเป็นคนเลือกด้วยตัวเขาเองรถไฟได้หยุดลงใกล้บริเวณกลางเมืองเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเรียงพวกเด็กให้เข้าแถวเพื่อเดินไปรอพบซานต้าแต่ทว่าบนรถไฟยังมีเด็กชายอีกคนที่ยังไม่ลงมากับพวกเขาทำให้คริสกับโฮลลี่ต้องเข้าไปตามเขาออกมารวมกับทุกคนซึ่งจังหวะที่คริสกำลังก้าวเท้าขึ้นไปบนรถไฟเขาก็เผลอเหยียบโดนเอาตัวปลดล็อกโบกี้ให้หลุดออกจากกันนั่นทำให้ขณะที่พวกเขาขึ้นไปชักชวนเด็กชายคนนั้นก็ทำให้รถไฟแยกออกจากกันตู้รถไฟขบวนนั้นถอยล่นจนพาพวกเขาแล่นไปในเมืองคริสพยายามหาวิธีหยุดรถไฟแต่ในที่สุดรถไฟก็ได้หยุดลงด้วยตัวของมันเองเมื่อมันแล่นมาจนถึงสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งที่นั่นโฮลี่ได้ยินเสียงกระดิ่งทำให้เธอคิดว่ามันอาจจะนำพวกเขาออกไปจากที่นั่นได้เด็กหญิงจึงเดินติดตามเสียงนั่นไปเสียงนั่นได้นำทางจนกระทั่งพวกเขาได้พบเข้ากับสถานที่ห่อของขวัญที่นั่นคริสได้เผอิญเห็นว่ามีกล่องของขวัญชิ้นหนึ่งถูกจัดส่งไปแถวบ้านเขาซึ่งผู้รับของขวัญชิ้นนั้นชื่อบิลลี่ในตอนนั้นเด็กชายผู้ไม่ชอบสุงสิงกับใครก็แสดงตัวว่าเขาเองที่ชื่อบิลลี่และเขาก็ได้ติดตามของขวัญกล่องนั้นไป ทำให้คริสกับโฮลลี่ต้องติดตามเขาไปด้วย สายพานที่ลำเลียงกล่องของขวัญได้นำพาทั้งสามร่วงลงมาบนกองของขวัญมหาศาล บิลลี่ดีใจและตื่นเต้นมาก เขารู้ว่าในกล่องบรรจุสิ่งที่เขาอยากได้มาชั่วชีวิต แต่ทว่าเขาก็ไม่สามารถเปิดกล่องของขวัญตอนนี้ได้ เนื่องจากข้างกล่องมีป้ายกำกับไว้ ว่าห้ามเปิดกล่องของขวัญก่อนถึงวันคริสต์มาส หลังจากนั้นบอลลูนก็ได้ยกกองของขวัญไปส่งที่กลางเมือง ซึ่งในตอนนั้นเด็กทั้งสามก็ได้พบว่าเจ้าเด็กเนิร์ดแอบตามพวกเขามาตลอด ก่อนที่บอลลูนจะพาทั้งสี่ลงมาถึงพื้น จนทำให้พวกเขากลับมารวมตัวกับเด็กคนอื่น เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้ว พิธีเฉลิมฉลองก็ได้เริ่มขึ้น พวกเอลช่วยกันเตรียมรถลากเพื่อที่ซานต้าจะได้เดินทางส่งของขวัญให้กับเด็กในค่ำคืนนี้ แต่ตอนนั้นคริสก็เริ่มรู้สึกแปลก เมื่อเขาได้รับรู้ว่าตนไม่ได้ยินเสียงกระพรวนเหมือนกับเด็กคนอื่น นั่นจึงทำให้เด็กชายรู้สึกกังวลว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่ ทุกคนได้ร่วมกันร้องเพลงจนเสียงดังกึกก้องไปทั่วเมือง หลังจากนั้นซานต้าก็ได้ออกมาพบกับทุกคน แต่คริสเป็นคนเดียวที่ถูกทุกคนบดบังสายตาจนเขาแทบมองไม่เห็นตัวของซานต้าเลยด้วยซ้ำ ขณะที่คริสเริ่มรู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้มีกระพรวนอันหนึ่งหลุดร่วงออกมาจากตัวรถลาก เด็กชายได้หยิบมันขึ้นมาลองเขย่าและฟังดู แต่ผลปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ได้ยินเสียงของมัน นั่นทำให้เขาลองตั้งสติ และกล่าวว่าตัวเขานั้นเชื่อในวันคริสต์มาสและเชื่อในซานต้าแล้ว เมื่อเขาสั่นกระพรวนดูอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองได้ยินเสียงของกระพรวนเหมือนเด็กคนอื่นแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีไปมากกว่านั้น ก็คือซานต้าที่ตอนนี้ยืนอยู่ข้างหลังเขา ซานต้าได้เอ่ยถามทวนสิ่งที่เด็กชายเพิ่งพูดไปเมื่อครู่ ซึ่งเขาก็ได้ตอบว่าตนนั้นเชื่อเรื่องทั้งหมดนี่แล้ว และเด็กชายก็ยื่นกระพรวนกลับไปให้เขา หลังจากนั้นซานต้าก็ได้ไล่พูดคุยกับเด็กอีกสองคน โดยเริ่มต้นจากโฮลี่เป็นคนแรก ซึ่งเขาชื่นชมเด็กหญิงที่เธอนั้นมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง เขาจึงอยากให้เธอรักษาความดีตรงนี้ของเธอไว้ ถัดมาเขาก็ได้พูดคุยกับบิลลี่ ซึ่งซานต้านั้นเห็นว่าตอนนี้บิลลี่มีเพื่อนใหม่หลายคน เขานั้นไม่โดดเดี่ยวเหมือนเดิมอีกแล้ว และยังบอกว่าสิ่งที่ล้ำค่ากว่าของขวัญแท้จริงแล้วคือมิตรภาพ สุดท้ายซานต้าได้ตัดสินใจที่จะมอบของขวัญชิ้นแรกให้กับคริส เขาจึงถามถึงของขวัญที่เด็กชายอยากได้ คริสได้เลือกที่จะกระซิบบอก เมื่อเขารู้แล้วก็ได้ชูกระพรวนขึ้นให้ทุกคนได้เห็น พลางป่าวประกาศว่ามันคือของขวัญชิ้นแรกสำหรับคริสต์มาสปีนี้ ระหว่างซานต้ามอบกระพรวนให้เด็กชาย เขาได้บอกว่ากระพรวนอันนี้เปรียบเสมือนจิตวิญญาณของคริสต์มาสไม่ต่างจากตัวเขา แต่จงจำไว้ว่าจิตวิญญาณของคริสต์มาสที่แท้จริงคือตัวของคริสเอง หลังมอบของขวัญชิ้นแรกเสร็จแล้ว นาฬิกาก็แจ้งเตือนขึ้นทำให้รู้ว่าตอนนี้ถึงวันคริสต์มาสแล้ว เจ้าหน้าที่รถไฟได้บอกให้เด็กชายเก็บของขวัญชิ้นนั้นไว้ในที่ปลอดภัย คริสก็ได้ใส่มันไว้ในกระเป๋าด้านขวา ซึ่งเขาลืมไปว่ากระเป๋าด้านนั้นรั่วอยู่ เมื่อซานต้าเดินทางไปจากที่นั่นแล้ว เด็กทั้งหมดก็ต้องนั่งรถไฟเพื่อกลับบ้าน เจ้าหน้าที่ได้ตรวจตั๋วของพวกเขาอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เขาได้เจาะตั๋วของทุกคนเพิ่มเติมจากเดิม ทำให้ตัวอักษรบนตั๋วกลายเป็นประโยคขนาดสั้น ซึ่งมีความหมายแตกต่างกันออกไปในเด็กแต่ละคน บิลลี่นั้นได้คำว่าความจริงใจ ความไว้ใจและความเชื่อใจ โฮลี่ได้คำว่าความเป็นผู้นำ และสุดท้ายคริสได้คำว่าความเชื่อ เขาพยายามจะอ่านให้เจ้าหน้าที่ฟัง แต่เขาก็ได้ห้ามไว้ และบอกว่าเขานั้นไม่จำเป็นต้องรู้ โฮลี่ได้ขอดูกระพรวนของคริสที่ซานต้าเพิ่งมอบให้มาเป็นของขวัญ แต่เมื่อเด็กชายล้วงกระเป๋า เขาก็ได้พบว่ากระพรวนอันนั้นหายไปแล้ว บิลลี่จึงอยากให้ทุกคนช่วยกันตามหากระพรวนกลับมาให้คริส แต่ทว่ามันก็สายไปแล้ว เนื่องจากขบวนรถไฟกำลังเคลื่อนตัวออกเดินทางไปจากที่นั่น ทำให้คริสได้แต่นั่งเศร้า เพราะทำของขวัญอันวิเศษสุดของตัวเองหายไป รถไฟจอดลงที่บ้านบิลลี่คนแรก เขาได้อำลาทุกคนและกล่าวขอบคุณคริสเรื่องที่เขาช่วยหยุดรถไฟให้ จนทำให้เขาได้ร่วมเดินทางไปกับทุกคนในครั้งนี้ เมื่อบิลลี่วิ่งเข้าไปในบ้าน เขาก็ได้พบกล่องของขวัญของเขา นั่นทำให้รู้ว่าซานต้ามาถึงที่บ้านเขาก่อนแล้ว ถัดมารถไฟก็ได้จอดลงที่บ้านของคริส โฮลี่และเด็กเนิร์ดเดินออกมากล่าวอำลาเขา และแสดงความเสียใจเรื่องกระพรวนที่หายไป ส่วนเด็กเนิร์ดก็พยายามให้กำลังใจ โดยกล่าวว่าความทรงจำระหว่างพวกเขาในค่ำคืนนี้นั้นสำคัญกว่า ก่อนที่คริสจะเดินกลับเข้าไปในบ้าน เจ้าหน้าที่ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายกับเขาว่า ไม่สำคัญว่ารถไฟจะพาไปไหน มันสำคัญที่เราได้ตัดสินใจที่จะขึ้นรถ ซึ่งขณะรถไฟเคลื่อนตัวไปจากที่นั่นอย่างเชื่องช้า เด็กชายก็ได้มองเห็นชายปริศนาบนหลังคารถไฟอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะสลายตัวหายไปในอากาศเหมือนอย่างเคย เขากลับมาในบ้านและได้เห็นว่าที่นั่นก็ยังไม่มีของขวัญเลยแม้แต่ชิ้นเดียว และทุกอย่างที่ถูกจัดวางไว้ก็ยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง รุ่งเช้าเด็กชายถูกปลุกโดยน้องสาวของเขา ซึ่งเธอพร่ำพูดว่าซานต้ามาที่บ้านพวกเขาแล้ว ทั้งคู่ได้ของขวัญคริสต์มาสหลายชิ้น ซึ่งตอนนั้นซาร่าก็ได้พบของขวัญอีกกล่องที่ยังไม่ถูกแกะออก โดยบนกล่องถูกเขียนชื่อของคริสไว้ เมื่อเขาแกะกล่องของขวัญชิ้นนั้นออกมา คริสก็ได้พบกระพรวนของเขาที่เคยทำหล่นหายไป ในกล่องยังมีจดหมายจากซานต้า ซึ่งระบุว่าเขาได้เจอกระพรวนของคริสหล่นอยู่บนรถเลื่อน และเขาก็ได้แนะนำให้คริสซ่อมกระเป๋าเสื้อของเขาซะด้วย คริสนั้นเป็นคนเดียวในบ้านที่ได้ยินเสียงกระพรวน เพราะพ่อกับแม่ของเขาไม่ได้ยินเสียงนั่น แม้แต่ตัวซาร่าน้องสาวของเขาก็ไม่ได้ยิน แต่สำหรับคริสแล้วไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปี เขาก็ยังได้ยินเสียงของกระพรวนอยู่เสมอ